สวัสดีครับ นี่ก็ได้มาถึงงานแล้ว บรรยากาศริมโขง ต้นหางนกยูงดอกงามๆ บรรยากาศริมโขง มุกดาหาร ดอกไม้สีแดงอย่างงาม เลี้ยงปลานิลในกระสัง ข้างหลังมันกว้างอยู่ ข้างหลังมันกว้างอยู่ แต่ว่าพื้นที่นี่มันแคบ
มุดออกไปเต้นอีกแล้ว
<laughs>
อันนี้ก็ได้มุดออกไปเต้น
เวทีก็ได้แคบๆครับ สถานที่น้อย
ไปพ่อแขกอ่ะ มันก็แขกแล้วเดียวฮะ มากินข้าวไป กินแล้วไปข้าวอ่ะ
ผู้เฒ่าบ่ต้องกินดอกข้าว สถานที่ก็แคบ แต่ว่าข้างหลังกว้างยาวไปทางถนน โอ้ โรงทานบ่ <laughs> หากินลูกชิ้นโรงทาน ความคุ้นประเทศไทยลาว ข้ามไปทางพุ้นประเทศลาว บรรยากาศริมโขง เย็นสบายดีวันนี้ พาพี่น้องมาลัดเลาะเบิ่งทางนี่อีก นี่รถเครื่องเสียง มงคลชัยสตูดิโอ ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย ฮ้องบึ้มอยู่ บรรยากาศทางหน้า โอ้ ทางหน้ากว้างขวางดีอยู่ หม่องเบิ่ง เวทีได้เต็มที่ส่ำนี้ครับ เวทีตัดออกอีกสี่ห้อง ต้นหางนกยูงยางงาม ไอ้หางเครื่องก็มาฮอดเบิดแล้วครับ คอนวอยกำลังลงของ บรรยากาศยามเย็น ริมฝั่งโขง คลิปนี้ขอจบได้เพียงเท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ